อย่างที่บอกไปพาไปเที่ยวทะเล
จ้ะ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบทะเลแบบเค็มๆมีคลื่น
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปเที่ยวทะเลสาบกัน เพราะว่าจะไปชมนกสวยๆ
ค่ะ
ทะเลน้อย อยู่ภาคใต้พัทลุง
ทะเลสาบนี่ก็มีเพลงนะเพลงอะไรคะโอ้ทะเลสาบแสนงา
อ่าว่าไงจ๊ะ
ไม่ใช่แล้ว
ม
พี่เต้นพี่เต้น
ฟ้าสีครามสด
พยายามมากอะ
คุณผู้ชมคะเออเออ
คุณผู้ชมคะ
น้องเกิดไม่ทันค่ะอันนี้จริงๆค่ะ
ว้าชมคะ
อันนี้คือเอฟพี่เต้ร้องเพลงอะไรพยายามคิดอยู่
ดีแล้วค่ะถ้าหนูเกิดทันหนูจะรู้ค่ะว่ามั่วค่ะ
คือบางครั้งเรา
อันนี้ตัวอย่างความมั่ว
เราเราเราไม่จำเป็นต้องมีมุกตลอด
เอ
มองเห็น
ก็ได้
อ
เรือใบ
พอแล้วค่ะ
พอแล้ว
เล่นอยู่ในทะเลสาบ
อื มจ้ะ
แล้วทะเลทรายมีไหมทะเลทราย
โอ้ทะเลทรายแสน
พอแล้ว
นั่นไง
คุณผู้ชมคะอันนี้ก็ต้อง
แล้วแต่วิจารณญาณ
ปิดปิดเทอมก็ช่วยอธิบายให้บุตรหลานที่นั่งดูรายการของคุณข้างๆด้วยนะคะวันนี้มันเป็นเพลงที่ผิดจริงๆนะคะคือมั่วจริงๆนะคะ
น้องๆเขา ผิดทั้งโน้ตทั้งเนื้อ
พาไปเที่ยวทะเลน้อย นั่งเรือชมนกชมไม้นะคะไปกันที่พัทลุงแจ๋วพาเที่ยวค่ะ
ค่ะ อยากให้มีเพลงประกอบ
เจ้าพาเที่ยว แต่จริงๆแล้วทะเลน้อยเนี่ยเขาเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่มีเนื้อที่ครอบคลุมสามจังหวัดนะคะพื้นที่เนี่ยเกือบ สามแสนไร่เลยจังหวัดที่ครอบคลุมก็คือพัทลุงสงขลานครศรีธรรมราชส่วนใหญ่ก็จะเรียกกันว่าอุทยานนกน้ำทะเลน้อยโอ้ธรรมชาติเนาะได้รับการประกาศให้เป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าแห่งแรกของประเทศไทยเมื่อวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบแปดนะคะตอนนั้นน้ำฝนเกิดหรือยัง
ยังค่ะ
ยังเลยอะเนาะ
แต่ยังไม่เกิดอีกเหรอ
ยังยังสองพันห้าร้อย
ยังค่
ยัง
สิบแปด
ะ
ฉันยังไม่เกิดเลยอย่าว่าแต่ฝน
เอาเชียว
ฉันเกิดสองหนึ่ง
เปิดช่องไม่ได้เจอทะเลน้อยถือเป็นพื้นที่อันอุดมสมบูรณ์และมีความหลากหลายทางชีวภาพมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณที่เรียกว่าพรุควนขี้เสี้ยนซึ่งเป็นบริเวณที่มีน้ำท่วมอยู่ตลอดปีมีพันไม้เด่นเช่นกระจูดหนูเสม็ดขาวกระจูดกูดยางแล้วก็มีอีกมากมายเลยนะคะด้วยความสมบูรณ์ดังกล่าวจึงได้รับการประกาศให้เป็นเขตพื้นที่ชุ่มน้ำโลกหรือแรมซาไซต์แห่งแรกในเมืองไทยด้วยนี่ จุดเด่นของการท่องเที่ยวทะเลน้อยก็คือล่องเรือชมทะเลบัวแดงหรือทะเลบัวสายอุ้ยสวยมากเลยอะช่วงที่น่าชมที่สุดคือช่วงเช้าเพราะว่าดอกบัวสายสีแดงจะสดสีสดจะบานสะพรั่งเต็มท้องน้ำถือเป็นอีกหนึ่งสีสันความงามคู่ทะเลน้อยที่อยู่คู่กันมานานแล้วโดยดอกบัวจะเริ่มบานตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน
เออ
ไปช่วงนี้แหละได้เห็นความงามของทะเลบัวแดงเลยนะคะสวยมาก
ขอเพลงบัวแดงหน่อยค่ะพี่ปอ
ๆลงเรือเนอะอะไรวะเดี๋ยวก่อนนะดิฉันก็ร้องไม่ถูกละ
บัวแดงวันป่าใบเขียว
เดี๋ยวสิ ไม่ใช่
ไม่ใช่
อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญคือชมนกหลากสายพันธุ์ในทะเลน้อยที่มีไม่น้อยกว่า สองร้อยแปดสิบเจ็ด ชนิดมีทั้งนกประจำถิ่นและก็นกอพยพมาจากที่อื่นตามฤดูกาลเช่นนกกาบบัว นกกุลานกกระสานวลนกแขวกนกเป็ดน้ำนกนางนวลนกกระเต็น
นกกระเต็นด้วยเหรอ
นกกระเต็น
นกกระเต็น
นกกระสาแดงโอ้
ใช่เราอยู่ริมน้ำ เราอยู่ในรูริมน้ำ
ปกติเธออาศัยอยู่แถวนั้นนะคะ
ในรู
แล้วก็มีอีกเยอะเลยหลายสายพันธุ์เลยล่ะแล้วนกก็จะชุกชุมมากที่สุดในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายนมีจำนวนมากเขาบอกว่าเป็นแสนๆตัวเพราะฉะนั้นไปที่นี่คุ้มคือดูดอกบัวก็สวยล่องเรือชมบัวนกก็ยังมีตั้งหลายสายพันธุ์นะคะสำหรับคนที่ศึกษาเรื่องนกเนี่ยน่าไปมากนะคะใครอยากจะไปสอบถามเพิ่มเติมททท.สำนักงานหาดใหญ่ค่ะเขาก็จะรับผิดชอบพื้นที่สงขลาพัทลุงด้วยนะคะหมายเลขโทรศัพท์
อ่า
ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สาม แปด ห้า หนึ่ง แปด ค่ะขอบคุณคุณสวัยรุยันผู้สื่อข่าวจังหวัดพัทลุงเก็บภาพแล้วก็ข้อมูลมาฝากเราด้วยนี่
โอ้โหดูสิสวยเนาะ
ตอนนี้เป็นหน้าเที่ยวของเขาเลยเห็นไหมคะ
เนาะดูบัวแดงบานสะพรั่ง
สวย
นี่คือ
เลยอ่ะ
จริงๆค่ะ
เป็นติดติดอันดับของทะเลสาบที่มีความสวยงามระดับโลกนะน่า
ใช่ใช่
ค่ะ
จะเป็นอันดับสองของโลกนะคะ
ใช่
ทะเลสาบ
ตอนนั้นภาคอีสานเราก็มีทะเลบัวแดงแต่
ใช
อุดร
อันนั้นที่
่
อ๋ออุดรเหมือนกัน
อุดร แต่อันนี้ถ้าภาคใต้ก็ต้องทะเลน้อยพัทลุง
พัทลุง
อืม
สวยมากๆนะคะนกเยอะ
อ๋ออันนั้นที่ติดอันดับที่อุดรใช่
ค่ะ
ซีเอ็น
ใช่
เอ็นทำข่าวไปอันนั้นที่อุดร
อ่า ใช
อืม่
อันนั้นสวยมากอันนี้ไม่แพ้กันนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็สามารถไปได้นะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากไปใกล้ๆก่อนนะคะก็ไปที่จังหวัดสมุทรสงครามได้
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่า ไปแล้วคิดว่าโอ๊ยขี้เกียจขับรถไปจังเลยเดี๋ยวไปแล้วไม่มีที่จอดรถอะไรแบบนี้ค่ะ
ฝนจะขับให้
ขับ
ไม่ใช่
ขับให้ก็ได้ค่ะแต่ว่า มีอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีกว่านั้นนะคะคือไปจอดรถที่หน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรสงครามค่ะแล้วก็นั่งรถชมวิวไปนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะ
ใช้นางเอกเหรอ
พาเที่ยว
ที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นรถชมวิวจากไอเดียของพี่พิสิทธิ์เสือสมิงค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามค่ะที่สั่งต่อขึ้นมาจำนวนห้าคันนะคะโดยแต่ละคันเนี่ยสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ครั้งละสามสิบห้าคนค่ะเพื่อให้บริการแก่นักท่องเที่ยวที่จะไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆในจังหวัดสมุทรสงครามค่ะไม่ว่าจะเป็นที่ตลาดร่มหุบวัดเพชรสมุทรวรวิหารตลาดน้ำอัมพวาหรือว่าค่ายบางกุ้งนะคะซึ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับโลกเลยทีเดียว
เก๋
ดีเนาะ
นะคะ
โอ้เด่นที่เด่นๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และที่จอดรถไม่ค่อย
บรรยากาศดี
ไม่ค่อยมีใช่
มีบาง
ถูกต้องค่ะ
ใช่ใช่
อันนี้เป็นการแก้ปัญหาที่ดีมากๆที่สำคัญค่าโดยสารไม่แพงเลยค่ะเพราะว่าถือเป็นการให้บริการนักท่องเที่ยวนะคะเช่นถ้าเกิดว่าอยากจะไปตลาดแม่กลองเพื่อชมตลาดร่มหุบหรือว่าไปนมัสการหลวงพ่อบ้านแหลมเนี่ยคิดค่าโดยสารแค่คนละห้าบาทเท่านั้นเอง
ถูกมากอ่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าจะไปเที่ยวเป็นหมู่คณะเนี่ยนะคะเช่นไปที่ตลาดน้ำอัมพวาไปค่ายบางกุ้งหรือจะไปไหว้พระตามวัดต่างๆนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าในจังหวัดสมุทรสงครามมีวัดให้ตระเวนไหว้พระทำบุญถึงหนึ่งร้อยเก้าวัดด้วยกันเลย
โอ้โห
เยอะ
ค่ะ
เยอะมาก
สามารถเช่าเหมาคันไปก็ได้นะคะราคาก็ตามแต่ว่าจะใกล้หรือไกลค่ะซึ่งเงินที่ได้นะคะจะนำไปเป็นค่าเบี้ยเลี้ยงให้กับคนขับแล้วก็เป็นค่าเชื้อเพลิงเป็นค่าซ่อมบำรุงรถนะคะเพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณทางราชการนั่นเองค่ะ
ดีจัง
โดยจะมีคณะกรรมการตรวจสอบการใช้งานอย่างรัดกุมและอันนี้พิเศษจริงๆค่ะสำหรับนักเรียนให้บริการฟรีเลย
เอ
ดีดีดี
แล้วถ้าเราใส่ชุดนักเรียนไปล่ะ
อุ้ยตาย
ก็เขาก็
เขาดูหนังหน้าด้วยค่ะเขา
เออ เออ
ตอบไม่ถูกเลยทีเดียว
ดูหนัง เขาดูหน้าด้วยเหมือนกัน
ต้องตอบไม่ถูกจริงๆพี่เต็นค่ะ และสาเหตุที่ทำเก๋ต่อรถท่องเที่ยวแบบนี้ขึ้นมานะคะก็เพราะว่าจังหวัดสมุทรสงครามค่ะมีนักท่องเที่ยวทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนิยมเข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากเลยค่ะทำให้เกิดปัญหาอย่างที่ทุกคนทราบกันก็คือการจราจรติดขัดค่ะโดยเฉพาะรถบัสที่มีขนาดใหญ่นะคะ
ใช่ค่ะ
เออจริง
ทำให้เหมือนแบบพอรถเยอะเนี่ยคนก็ไม่อยากจะไปเที่ยวเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะคะดังนั้นเนี่ยค่ะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามนะคะจึงได้ต่อรถชมวิวขึ้นมาบริการนักท่องเที่ยวค่ะและถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจอยากจะไปเที่ยวนะคะก็สามารถติดต่อไปได้ที่ฝ่ายการท่องเที่ยวอบจ.สมุทรสงครามนะคะที่เบอร์โทร
ใช่ ค่ะ
ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะในวันและก็เวลาราชการค่ะ
โอ้ดีจังเลยอ่ะ
แล้วก็วันนี้นะคะต้องขอบคุณค่ะเออขอบคุณภาพแล้วก็ข่าวนะคะจากพี่มานพจันฤทธิ์ด้วย
ค่ะ
ค่ะนี่บอก
ค่ะ
ค่ะ
เลยนะว่าดาราหลังจากมาอยู่รายการเราอ่านข่าวดีขึ้นทุกคน
ใช
ขอบ่คุณค่ะ
เออ
ฝนดี
ซึมซับ
นะ
ขึ้นมากจริงๆ
วิชาจากพี่ๆมาค่ะ
วันหนึ่งเออ
อันนี้ชมจริง
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติ
ๆใช่แล้วอ่านชัดเจนดีมากนะคะฝนก็น่าจะมาเป็นหัวหน้าผู้ประกาศแทนหรือว่า
ใช่ใช่ นะคะเออวัน
ไหม
อ่ะอย่างนั้นเลยเหรอ
หาคนไหมหรือไง
อย่างนั้นเลยเหรอ ต้องข้ามศพอภิสราไปก่อนหรือเปล่า
แต่ว่าชมจริงๆน้องๆอ่านแล้วมีพัฒนาการที่ดีคุณผู้ชมก็ฝากชม่มาด้วย
ใช
ขอบคุณ
นะคะ
นะคะ
ค่ะได้พี่ๆเนี่ยแหละค่ะคอยแบบว่าคอยสอน
เนาะเดี๋ยววันหลังไปเที่ยวกัน
ไปค่ะไปค่ะไปค่ะ
เดี๋ยวต้องพาน้องไปเที่ยวนี่ไงนะไปฝึกวิทยายุทธ
ฝนเขาไปกับฉันเดี๋ยวเขาจะไปเชียงราย
ไป
ใช่เดี๋ยว
ช่วง
เชียงราย
ไปกับพี่ดาว
สงกรานต์เดี๋ยวไปด้วยกันนะคะ
ค่ะ
เออ
ส่วนตอนนี้หน้าร้อนปิดเทอมกิจกรรมที่คุณพ่อคุณแม่จะพาเด็กๆไปร่วมชมร่วมสนุกแล้วก็เปิดประสบการณ์ต้องไปอะไรที่เย็นๆเย็นๆสวยๆงามๆและก็มีจินตนาการด้วยนะคะที่พูดแบบนี้แน่นอนค่ะวันนี้เราชวนคุณผู้ชมคุณพ่อคุณแม่และเด็กๆไปร่วมกิจกรรม
อืม
Disney on Ice มาอีกแล้วค่ะ
แจ๋วพาเที่ยว
บี ซี Tero Entertainment จำกัดค่ะร่วมกับผู้ใหญ่ใจดีมากมายนะคะมอบความสุขให้กับทุกคนในครอบครัวต้อนรับปิดเทอมอีกแล้วกับ Disney on Ice ตอนใหม่ล่าสุดตอนนี้น่าดูมากมีชื่อว่า Disney on Ice Presents Dare to Dream นะคะซึ่งจะนำเอาภาพยนตร์การ์ตูนของดิสนีย์ที่เป็นภาพยนตร์การ์ตูนคลาสสิกคือตั้งแต่เราเด็กๆเราก็ดูเรื่องนี้นะคะมาสร้างสรรค์ให้เกิดเป็นเหมือนกับจินตนาการหลุดออกมาจากโลกของความฝันเลยค่ะเจ้าหญิงผมยาวกับโจรซ่าจอมแสบเด็กๆจะรู้จักในนามของราพันเซลนะคะเจ้าชายกบเราก็ชอบตั้งแต่เด็กๆแล้วเทพนิยายอมตะสุดคลาสสิกอย่างซินเดอเรลล่าและที่เห็นอยู่นี้
อืมราพุนเซล Snow White
สโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดด้วยค่ะ มีงานนี้
ชอบตรงที่เขาถามแบบสโนไวท์ถามแบบจะกินแอปเปิลดีไหมแล้วเด็กๆบอกอยากกินอยากกินอยาก
เด็กใช่ ร่วมด้วย
อยากกิน
พี่ปอบอกหมดแล้วว่าทำไม
อ้าวเหรอ
อย่าเล่าแส
ไม่ได้ตั้งใจ
ชอบเล่าละครตอนจบอย่าแส
ก็เห็นทุกปีอ่ะ
งานนี้นะคะรับรองว่าคุณจะได้ตื่นตาตื่นใจแน่นอนอย่างที่บอกไปแล้วนะคะเจ้าหญิงราพันเซลที่ขึ้นไปบนหอคอยแล้วก็ถักผมเปียแล้วไต่ผมเปียลงมาอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นจินตนาการที่เหมือนจริงแล้วทุกรายละเอียดดิสนีย์ทำให้เราหลุดเข้าไปในโลกของความฝันนะคะ และที่สำคัญที่สุดอย่างที่บอกค่ะปีนี้นะคะเรามีนักสเก็ตน้ำแข็งหนึ่งเดียวของไทยและหนึ่งเดียวของเอเชีย
อืม
ร่วมเป็นนักแสดงของ Disney on Ice ด้วยนี่คือความภาคภูมิใจเพราะดิสนีย์คือระดับโลกจริงๆใครที่ไปร่วมงานกับดิสนีย์ได้คือต้องผ่านการคัดเลือกใช้ความสามารถแล้วไม่ใช่ว่าใครไปเล่นก็ได้เขาจะต้องมีการทดสอบหลายด่านจริงๆกว่าคุณจะเห็นแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ คือผู้ใหญ่ไปดูแล้วเราลุ้นน่ะเวลาเขาแบบสเก็ตแบบเร็วๆหมุนๆเนี้ย
เรา เนี่ยค่ะ
ไม่มีพลาดเลยนะสุดยอดจริงเลยอ่ะ
มันอยู่ที่การฝึกฝนการฝึกซ้อมและที่สำคัญที่สุดคือความเป็นมืออาชีพ
ใช่ ถูก
ตรงนี้แหละค่ะที่เด็กๆไปดูแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นความพร้อมเพรียงนะคะของดิสนีย์นอกเหนือจากความสนุกสนานแล้วนะคะ ส่วนคนไทยที่ไปร่วมกับงานนี้ก็คือคุณ Romklao Sopa หรือว่าน้องฟิล์มมีแรงบันดาลใจจากตอนเด็กๆไปดูดิสนีย์นี่แหละแล้วก็ฝันที่วันหนึ่งอยากจะไปโลดแล่นเป็นตัวการ์ตูน
เอา
การที่พาเด็กๆไปทำกิจกรรมนะคะนอกจากความสนุกที่เราได้รับแล้วเนี่ยบางครั้งแรงบันดาลใจเล็กๆสร้างสิ่งใหญ่ๆได้นะคะเพราะฉะนั้นขอสนับสนุนให้คุณพ่อคุณแม่พาเด็กๆไปชมกันนะคะ
ค่ะ
ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ค่ะเริ่มแสดงแล้วบัตรจำหน่ายแล้วนะคะไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลยค่ะคุณผู้ชมสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม แปด สาม แปด หรือเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม ค่ะซึ่งวันนี้เดี๋ยวติดตามให้ดีเพราะเราจะมีบัตรมาแจก แต่จะแจกอะไรอย่างไรเดี๋ยวต้องติดตามกันนะคะแต่ว่าตอนนี้เรามีหนึ่งหนุ่มที่ถือว่าเป็นตัวแทนคนที่ได้ไปโลดแล่นอยู่ในเวทีระดับโลกอย่าง Disney on Ice ขอต้อนรับคุณ Romklao Sopa หรือว่าคุณฟิล์มค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
คือเป็นความฝันเลยนะ
ค่ะ
เราอยากจะไป
เนอะ
คือเด็กๆสมมติผู้หญิงดูก็อยากจะไปเป็นซินเดอเรลล่าอยากเป็นเจ้าหญิง
ค่ะ เป็นเจ้าหญิงไง
แรงบันดาลใจของคุณฟิล์มที่ทำยังไงถึงได้เข้าไปร่วมอยู่ในทีมงานของดิสนีย์ได้ค่ะ
ก็ตั้งแต่ฟิล์มเล่นสเก็ตมาครับ แล้วก็ได้มีโอกาสไปดู Disney on Ice ในในหลาย ๆ ปี
ค่ะ
ก็เลยมีความฝันนะครับว่าวันหนึ่งอยากจะไปเป็นหนึ่งในนักแสดงของ Disney on Ice ครับ
คือคุณฟิล์มต้องเท้าความก่อนว่าจริงๆเป็นนักฟิกเกอร์สเก็ต
ค่ะ ดูตอนนั้น
ใช่ครับ
หรือสเก็ตน้ำแข็งอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่เป็นนักสเก็ตทีมชาติครับ
เล่นมาตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่กี่ขวบคะ
ตั้งแต่ สิบสาม ครับ
สิบสามแล้วไปดู Disney on Ice ตอนไหนคะตอนอายุเท่าไหร่คะ
ก็ก็ก็พอเริ่มเล่นแล้วก็สนใจเลยครับ แล้วก็เลยซื้อบัตรดู
เขาเรียกอะไรอะเหมือนเหมือนเป็นการต่อยอดอะว่าเวลาที่เราเป็นนัก่ไอซ์สเก็ตแล้ว
ใช
ครับ
เราจะทำอะไรได้บ้าง ซึ่งความยิ่งใหญ่อย่างเนี่ย ดิสนีย์ on Ice
Disney on Ice
ค่ะ
คือมันยิ่งใหญ่มาก มันเป็นการแสดงแบบระดับโลกจริงๆนั่น
ครับ
คือบางทีเราเราทำอะไรสักอย่างเราจะมีจุดหมายที่ที่เหนือไปกว่านั้น
ก็คือความใฝ่ฝัน
นอกจากเล่นสเก็ตเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ฟิกเกอร์สเก็ตแล้วเป็นทีมชาติสิ่งหนึ่งที่ใฝ่ฝันก็คืออยากจะเป็นหนึ่งใน
ครับ
Disney on Ice
ใช่ครับผม
เล่าเส้นทางให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะว่ากว่าจะเข้าไปเจอด่านอะไรบ้างยังไง
ก็ตั้งแต่ฟิล์มเล่นสเก็ตมาใช่ไหมครับ แล้วก็เอ่อในปีที่แล้วนะครับทาง บี ซี เทโล ได้มีการคัดเลือก
อืม
เอ่อ เอ็ม ซี
ค่ะ
ครับครับเป็นการการแสดงก่อนที่จะเริ่มโชว์ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยได้มีโอกาสไปได้คัดเลือกครับ แล้วก็เราคิดว่าวันหนึ่งเราเราเคยฝันนะครับว่าอยากจะเข้าไปเป็นหนึ่งในนักแสดง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็เลยเจอ head ของที่นั่นนะครับของดิสนีย์ครับ
ค่ะ
ก็เลยบอกเขาเลยว่าผมขอสมัครเข้าไปในทีเอ่อในทีมได้ไหม
นี่คือตัวอย่างของคนที่เดินไปหาความฝัน
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เดินไปหาโอกาสบางคนอยากแล้วอยากอยู่กับบ้าน
เออ
อืม
แต่ว่าฟิล์มเดินไปหาโอกาสแล้วเขาตอบว่าไงพอเราไปบอกอย่างนี้
เขาก็บอกว่าได้ครับ
แล้ว
อืม
แล้วฟิล์มได้ทำหน้าที่เอ็มซีไหมคะตอนนั้นที่ไปสมัคร
ผ่านการทดสอบอะไรบ้าง
เอ็ม ซี ได้
เอ่อเอ่อจะมีปีนี้ครับผม
อ๋อปีนี้
เราต้องทดสอบอะไรบ้างคะเพราะว่าฟิล์มไอ้เรื่องสเก็ตเก่งอยู่แล้วเขาทดสอบอย่างอื่นอะไรบ้างที่เราจะเข้าไปร่วมได้
เอ่อเขาจะดู character ของเราด้วย
อ๋อ
อืม
เขาจะดู
ค่ะ
character เอ่อดู personality ดูเอ่อการเอ่อ basic skate ซะส่วนใหญ่ครับผม
ค่ะ
คือคือ กำลัง
Basic Skate
กำลังสงสัยว่าคือการเล่นสเก็ตแบบเวลาแข่งอะมันก็จะแบบหนึ่งแต่อันนี้คือการ
ครับ
เออการแสดง
แสดง
อืม
คือการเคลื่อนไหวหรืออะไรมันมันจะต้องอิงความเป็น
มันมันแตกต่างกันไหม
มันต่างกันไหม
เทพนิยายหรืออะไร มันใช้ทักษะมันใช้การเคลื่อนไหวต่างกันไหมคะ
ตอนแรกก่อนก่อนก่อนที่จะได้ร่วมงานนะครับ รู้สึกว่ามันก็ไม่น่าจะแตกต่างกัน แต่พอได้ร่วมงานจริง
อ่า
ๆ แล้วครับเอ่อทุกอย่างรู้สึกว่ามันแตกต่างกันเยอะมาก
ค่ะ
ค่ะ
กับการทำงาน เพราะว่าเวลาที่เราแข่งเนี่ยครับ ก็จะมีคนเดียวอยู่ในลานสเก็ต
เป็นตัวเราคนเดียว
ใช่ครับผม
อ๋อค่ะ
แต่อันนี้ทำงานเป็นทีม
ทำงานเป็นทีม เพราะฉะนั้นคนประมาณ
อืม
สี่สิบห้าสิบ ชีวิตจะอยู่ในลานสเก็ตลานเดียวกัน
ด้วยกัน
ค่ะ
ด้วยกันแล้วก็จะมีเอ่อ blocking ต่างๆ การเข้าจังหวะต่างๆ
ค่ะ
เราต้องรู้คิว
ค่ะ
นี่คือความยากอยากจะถามนิดนึงว่าความเป็นมืออาชีพทำไมหลายคนสงสัยว่าดิสนีย์ถึงเป็นระดับโลกถึงเป็น
ตลอดครับ นี่ความยากครับ
the best ถึงเป็นที่หนึ่งของโลกเขามีความเป็นมืออาชีพยังไงที่คุณฟิล์มเห็น
ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า Disney on Ice เนี่ยครับเป็นการผสมผสานระหว่างสเก็ตน้ำแข็งกับการแสดงเข้าด้วยกัน
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกคนจะได้รับความสุขกับนักสเก็ตระดับโลกแน่ๆครับ เพราะว่ามาจากเอ่อนักสเก็ตระดับโลกมาจากแต่ละประเทศอะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งนั้นเลย
แล้วเขามีความแล้วเขามีเขาเหมือนกับว่าเวลาฝึกซ้อมหรือเวลาแสดงจริงๆความเป็น professional ของเขามันมันยังไงคะความมีระเบียบวินัยหรือตรงต่อเวลาหรือหรืออะไรแบบนี้
การทำงานของเขาอะค่ะ
แน่นอนครับเอ่อ ในการทำงานแบบฝรั่งอะนะครับ ก็ทุกอย่างก็จะค่อนข้างตรงเวลาแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
มีการต้องต้องดูแลตัวเองค่อนข้างมากครับผมรับผิดชอบมีความรับผิดชอบสูงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ซ้อมหนักไหม
ซ้อมหนักซ้อมบ่อยแค่
ไป
ซ้อม
ไหน
ไหน
ใช่อยาก
ยังไง
คืออยากรู้ว่าซ้อมหนัก
รู้มากเลยค่ะ
ใช่
ไหมเพราะเห็นเห็นการแสดง
กว่าจะได้มาเป็นแบบนี้
มากอ่ะ
เนี่ยทุกอย่างอย่างที่เมื่อกี้ฟิล์มบอกทั้ง
ค่ะ
blocking
ใช
ทั้งการพริ้วไหวคือต้องทำยังไงเพื่อไม่ให้
่
ไม่มีพลาดเลย
เออไม่พลาดไม่ชนกันไม่อะไรอย่าง
ที่สำคัญคือชุดค่ะทุกคนจะใส่ชุดอะไรที่แบบอืม
เนอะอลังมาก
ฟิล์มเริ่มเอ่อเริ่มโชว์ที่ญี่ปุ่น
ค่ะ
ก็จะเริ่มซ้อมที่นั่นก่อนนะครับ
อ๋อ
ก็ เอ่อจะเริ่มตื่นขึ้นมาตั้งแต่หกโมงเช้า
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ซ้อมถึงสามทุ่มทุกวันนะครับสองอาทิตย์
โอ้นี่แหละทำไมเขาถึงเป็นที่หนึ่งได้ไม่ใช่จู่ๆเด็กๆบอกหนูอยากเป็นอย่างนั้นแต่หนูไม่อยากซ้อมมันเป็นไปไม่ได้ความพยายามค่ะมาคู่กับความเป็นมืออาชีพ
ไม่ใช่อ่ะ
ค่ะ
อยู่เสมอความมีระเบียบวินัยไปดูไปดูนอกจากความสนุกไปดูความเป็นมืออาชีพไปดูความตั้งใจไปดูความพร้อมเพรียงไปดูการทำงานแบบระดับโลกเขาทำกันยังไง
อืม
นะคะอยากให้น้องฟิล์มเชิญชวนสักนิดหนึ่งสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะพาลูกๆไปดูค่ะ
สำหรับปีนี้นะครับ Disney on Ice Present Dare to Dream นะครับอยากจะให้ทุกๆคนได้ชมประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ในปีนี้เรารวมถึงสี่เจ้าหญิงด้วยกันมีเทียนาซินเดอเรลล่าสโนไวท์แล้วก็ราพันเซลครับผม
ค่ะ ฟิล์มเป็นใครฟิล์มแสดงเป็นตัวไหนเดี๋ยวพี่
บอกได้ไหม
ไปดูพี่ฟิล์ม
จะไปไปจับตาดู
ได้
ขออุบไปก่อน
อ่า
อยากให้ทุก
แต่เวลาคุณแต่งตัวมาอย่างนี้แล้วเราจะรู้ไหมอ่ะ
แล้วเราจะรู้ไหมเวลาฟิล์มออกมาแล้วเราจะรู้ไหมคะ
โอ้
ขออุบไปก่อนดีกว่าแต่วันนี้
ปรากฏว่าเป็นเจ้าหญิงจ้า
ไม่คุณจะทำป้ายไฟไปเชียร์เขาไม่ได้นะเขาต้องไป
ไม่ได้ใช่ไหมอยาก
แต่วันนี้ฟิล์มไม่ได้มาคนเดียวนะครับ
อ๋อ
ฟิล์มมีเพื่อนๆของฟิล์มมาด้วย
จริงเหรอ
ใช่ครับผมอย่างนั้นเดี๋ยวขอเชิญเพื่อนๆของผมมา
ตื่นเต้นอ่ะ
เย้
ได้ไหมครับขอเชิญมิกกี้เมาส์และมินนี่เมาส์ครับ
นี่คือนี่คือความฝันของเราตั้งแต่เด็กๆเลยนะเราชอบมิกกี้เมา
อยากจับมือ
สวัสดีค่ะ
ส์ ลูกฉันก็ชอบ
น่ารักมากเลยอ่ะ
มิกกี้กับมินนี่เขาจะต้องเปิด
อะไรนะ เขาจะบอกกระซิบฉันอะไรนะอะไรนะ
เปิดรายการบอกว่าอะไรบอกว่าอะไร
เขาพูดภาษาอังกฤษแปลไม่ออกเอาเอาใหม่
อ้าวปะโถเอ้ย
อ๋อเหรอ
เออ
Really เขาบอกว่าเขามีบัตรมาแจก
โอ้
จริง
เอาซิ
ดีน่ารักจัง
แจกยังไงแจกยังไง
แล้วบัตรอยู่ไหน
เลย
Where is the ticket ล่ะยู
ฮะอยู่ไหนดาว
ไหน
เฮ้ย
อุ้ยตายแล้วแอบไว้
ตายแล
ดาวจะเก็บไว้เองได้ไงอ่ะ
้ วกะจะไปดูกับลูกไว้เอง้
อยากได อ่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ Disney on Ice โดยมิกกี้และมินนี่นำบัตรมาแจกให้กับพวกเรานะคะคุณผู้ชมวิธีการคืออะไรเราจะแจกห้ารางวัลรางวัลละสองที่นั่งวิธีการคือ เอส เอ็ม เอส เข้ามาค่ะ สี่แปดสามแปดสามหนึ่งสาม นะคะ สี่แปดสามแปดสามหนึ่งสาม ถามว่า Disney on Ice ในปีนี้ชื่อตอนว่าอะไร
นี่ฉันตอบเลยดีกว่ามือถือฉันอยู่ตรงนี้
ชื่อตอนว่าอะไรและมิกกี้กับมินนี่รวมไปถึงทีมงาน
ฮะ
Disney on Ice จะนำความสุขความสนุกมาแจกให้กับคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
น่ารัก
สองที่นั่งรีบเลยค่ะห้ารางวัลด้วยกัน
รางวัลละสองที่นั่งเลยนะ
รางวัลละสองที่นั่ง
ของที่นั่ง
โอ้โห
นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ดีจังเลย
นี่เป็นความฝัน คุณรู้ไหม
เด็กๆจะชอบมาก
ตอนไปดิสนีย์แลนด์อยากจะไปจับมือกับดิสมิกกี้มินนี่เพราะเป็นพระเอกนางเอกแต่ว่าเข้าไม่ถึง
อ่า
ใช
เขาไม่
่
แต่วันนี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถไปดูพวกเขาใกล้ๆกับ
ถึง ซุปตานะเนี่ย
ค่ะ
Disney on Ice บินมาถึงเมืองไทย
ใช
ค่ะ
นะจ๊ะน่ารัก
่
รวมถึงจะได้เห็นคนไทยด้วยนะคะบนเวที
มาก
ค่ะ
แสดง
นี้นะคะ
น้องฟิล์มเป็นความภูมิใจจริงๆนะ
เนาะ
ค่ะ
เพราะเราไปดูมาทุกปีแล้วโอ้โหทำไมแบบมืออาชีพจังเลยคนต่างชาติเขาทำงานมืออาชีพจริงๆนี่เราจะได้เห็นนักแสดงที่เป็นคนไทยแล้วก็เรื่องราวที่สนุกสำหรับเด็กๆปีนี้รวมเจ้าหญิงใช่ไหม
ยอด
ใช่ค่ะ
เนาะ นี่แล้วมิกกี้มินนี่เนี่ยเขาจะออกมาเล่นกับเด็กๆตลอดเลยนะ
แบบใกล้
นี่
คือเด็กๆจะชอบ
ชิด
ฉันรู้แล้วล่ะว่าสมัยนี้คือทำไมโตขึ้นมาแล้วพอยเท้าดูสิดูมินนี่เห็นไหม
จะดูมินนี่ตั้งแต่เด็ก
เขาดูมินนี่ตั้งแต่เด็ก
เออจริงนะตัวการ์ตูนมีอิทธิพลกับเราจริงๆนะ
ถ้าเขาจะแบบ น่ารักที่สุด
ค่ะ
นะคะอย่าลืมนะ
อ่ะ
เออ
คะไปดูกันได้ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ Disney on Ice ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า มีนาใครไม่ได้บัตรวันนี้ไม่เป็นไรไปจองบัตรค่ะไทยทิคเก็ตเมเจอร์รับรองว่าคุณจะได้ประสบการณ์ที่ลืมไม่ลงเป็นประสบการณ์ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆด้วยค่
ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณน้องฟิล์มค่ะ
ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมิกกี้มินนี่ด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะมิกกี้มินนี่น่ารักมาก
ขอบคุณ โอ้โหเนี่ยสานฝันเลยนะ
โอ้น่ารักมาก
คือเด็กดาวเนี่ยเขาดูเขาชอบเจ้าหญิงราพันเซลเขาไว้ยาวไว้ผมยาวเลยนะ
ค่ะ
หลังๆเป็นเหาเลยไปตัดสั้นเหลือแค่นี้
อืม
รับเซลเป็นที่
พี่ ขอโทษนะที่เอาความจริงมาบอก
ก็ได้ใช้ใบน้อยหน่าสระ เจ้าชายก็ปีนขึ้นมาได้เลยนะคะ
เจ้าชายหรือเหาคะ
คือตอนนี้เจ้าชายปีนไม่ได้เพราะจับหลุดจับหลุดแต่ไปดูราพันเซลค่ะความฝันของเด็กๆผู้หญิงทุก
ค่ะ
เนาะเด็กจะชอบ
คนเนาะ
เนาะอ่าใครอยากดูฟรีก็ร่วมเล่นเกมกับของ
เออ
ค่ะ
เราก็แล้วกันนะคะแต่ว่าช่วงหน้าค่ะก็ยังอยู่กับความสุขด้วยเช่นเดียวกันนะคะใครแบบวันนี้แบบ
ค่ะ
ชวนเขากินไหม
การ์ตูนเข้ามานี่นะ
ชวนเขากิน
เนาะ
หวานหวานหอมๆเดี๋ยวชวนมิกกี้กับมินนี่
กินเป็นไหม
เขาจะกินได้ไหมนะ
ทานวุ้น
You know วุ้น you know hey
วุ้น วุ้นกะทิแบบไทยๆ
wanna eat วุ้นวุ้น
วุ้น
วุ้น jelly
เออพูดเป็นภาษาอังกฤษวุ่นวุ่นอะไรเนี่ยเขางง
coconut jelly สิ
ช่วงหน้าค่ะกลับมานะคะมาทานวุ้นกะทิเจ้านี้อร่อยมากๆเลยค่ะเป็นการผสมผสานนะคะระหว่างวุ้นกะทิกับขนมไทยช่วงหน้ากลับมาค่ะ
เออบอกเขาทับทิมกรอบอร่อยมาก
ทับทิม